หนึ่งเทคนิคสอนลูกขั้นเทพแบบฉบับแม่ที่ไม่เก่งภาษาค่ะ คุณใช่ไหมคะที่อยากจะให้ลูกเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ อยากจะสอนลูกด้วยตนเอง แต่มีความรู้สึกว่าฉันน่ะก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ออกเสียงก็ยังผิดผิดถูกถูกๆคำศัพท์ก็รู้น้อย ท่องได้ก็แค่ A B C หรือรู้แต่คำศัพท์แบบง่ายๆ แล้วมันจะไปสอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษได้ยังไง เมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่ไก่เนี่ยจะสอนน้องวีซีไก่ก็เคยติดปัญหาพวกนี้นะคะ ถ้าคุณติดปัญหาพวกนี้อยู่เนี่ยไก่แนะนำว่าคุณควรจะฟังคลิปนี้ให้จบแล้วคุณก็จะได้ เทคนิคที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีค่ะ เทคนิคนี้นะคะ สามีไก่เนี่ยเป็นคนบอกไก่เอง ให้เราสอนลูกเหมือนกับเราเป็นพี่ป.3 สอนเด็กอนุบาลค่ะ ให้คุณลองนึกภาพพี่ป.3 นะคะ พี่ป.3 เนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นพี่ป.3 เขาก็เคยเป็นเด็กอนุบาลมาก่อน ก็ขึ้นประถมป.1 ป.2 ป.3 เพราะฉะนั้นพี่ป.3 ยังไงก็เก่งกว่าเด็กอนุบาลอยู่แล้ว เช่นเดียวกันค่ะ การที่คุณเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมจนกระทั่งจบมหาลัย บางคนอาจจะจบปริญญาโท เพราะฉะนั้นคุณเก่งกว่าลูกคุณอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณรู้คำศัพท์เพียงแค่ 1 คำหรือ 2 คำ ก็แค่สอนลูกแค่ 1 คำหรือ 2 คำ แล้วก็ค่อยๆไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม แต่ถึงยังไงตัวคุณที่เป็นพี่ป.3 ก็ไม่มีทางเก่งไปมากกว่าเจ้าของภาษา สิ่งที่พี่ป.3 มีมากกว่าคุณครูหรือเจ้าของภาษาก็คือความเข้าใจแล้วก็ความใกล้ชิดค่ะ ให้คุณนำตรงนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์แล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ให้พิมพ์มาบอกครูแม่ไก่ด้วย และคลิปนี้ไก่ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกับครูแม่ไก่สอนลูก2ภาษาแบบง่ายๆได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ